<laughs> มีความมึนงงเล็กน้อยนะคะ <laughs> ต่อล็อกเข้ามาขำหัวเราะใหญ่ <laughs> เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วมีคนนินทาเราเห็นแล้วเห็นแล้วเรียบร้อยเลย <laughs> มีคนนินทาภาพไม่ชัด โอ้แม่เจ้า การขึ้นตรงนี้ทำไมมันถึงไม่โอเคกับเราเสียเลย ทำไมมันถึงไม่โอเคเลย จะบอกให้ว่ากำลังเช็คไอ้ Wi-Fi บ้านอยู่นะคะ ว่ามันก็โอเคดีนะ เช็คสัญญาณโน่นนี่นั่นก็โอเคดีนะ แต่ทำไม คะ ทำไมดิฉันถึงได้ตกร้านตลอดเวลาขึ้นกับใน YouTube นี่แหละปัญหา อาจจะเป็นไปได้เหมือนที่อุ้มบอก อุ้มเคยมาบอกจูว่า อย่างจูไม่ค่อยได้ใช้ YouTube อ่ะ หมายถึงว่าไม่ค่อยได้ใช้กับทางใน YouTube Live สักเท่าไหร่ มันไลฟ์โดยตรงอ่ะนะ มันอาจจะมีปัญหา มันยังไม่ค่อยโอเคอะไรประมาณอย่างนั้นอ่ะ จูก็เลยแบบ โอ๊ย ปวดหัว ก็เลยแบบไม่รู้จะเอายังไงดีนะคะ พี่จะตกกี่รอบแนนก็มา เป็นน้องที่น่ารักมากๆเลยนะคะ น้องตะเปียกน้องมาหยัดทุกคนก็ยังคงตามมานะคะ น่ารักจริงๆเลยนะคะ ตามมานิทาพี่จูต่อในนี้ได้เลยนะคะ พี่จูไม่ว่ากันเลยนะคะ <laughs> ภาพค้างจ้าพี่จู ขอบคุณมากเลยนะคะ ภาพไหนค้างคะนะ คือบอกง่ายๆเลยค่ะ พี่จูมองหน้าตัวเองรู้สึกมันก็ไม่เคลียร์นะ ตรงในเนี่ย ในหน้าจอคอมพิวเตอร์ ภาพมันจะไม่เคลียร์ มันจะไม่ชัดเลยค่ะ บ้านพี่อาจหมุนจ้า ปวดหัวกันแทนป้าจุเลยอ่ะใช่ค่ะ อาเปียกเนี่ยจูน่ะปวดหัวมากเลยอ่ะไม่รู้มันจะตกอีกเท่าไหร่นะนั่นแหละจูก็เลยแบบมึนงงมากเลยนะปวดข้อแขนป้าจุ <laughs> เอ้ยแต่ไม่ตกฮานนะคะไม่ตกร้านนะคะไม่ตกฮานเลยนะ ระบมแน่เลยพี่จู ไม่ใช่แค่ระบมละค่ะพี่จูนะตอนนี้ก็คือแบบหัวแตกไปแล้วนะคะนะหัวแตกไปเลยนะมีคนจะทำร้ายพี่จูด้วยอ่ะใครจะทำร้ายพี่จูคะใครช่างกล้าคะไม่ทราบค่ะนะ <laughs> ภาพไม่ชัดจนถึงตอนนี้มันก็ยังไม่ชัดเลยค่ะน้องตัวเปียกพี่จูจะเอาไงกับมันดีล่ะเนี่ย นะคะขนาดว่ากล้องเราก็ดีเลิศประเสริฐสีขนาดนี้แล้วนะคะจากกล้องมือถือนะคะนะมันจะไม่ชัดให้เราอีกนะคะเราก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมันดีแล้วนะคะนะถ้าเป็นคนนี่โดนแน่ๆเลยนะคะมือถือนะคะแบบนี้ระบบแบบนี้นะคะ มาแล้วค่ะมาจู <laughs> ขอบคุณมากนะคะพี่อุ้ย <laughs> นะคะน้องจูตกหานตลอดเวลานะคะพี่อุ้ยพี่อุ้ยคิดถึงคิดถึงจังนะคะห่างกัน2 นาทีคิดถึงเลยใช่ไหมคะน้องแนนขาใช่ไหมคะ มันไม่ชัดนะตกบ่อยแท้เลยใช่ไหมคะอ้าวสันน้อยก็สันน้อยไม่อยู่รอรับจูนี่จ้ามันก็เลยตกเลยอ่ะ ภาพนิ่งปากจูจ้า <laughs> เหรอภาพไหนอ่ะ ภาพไหนภาพนิ่งปากจูเลยเหรออันนั้นเป็นภาพด้านหน้าใช่ไหม พี่อุ้ยหายไปไหนมาคิดถึงจุงใช่ไหมคะคิดถึงน้องแนนเช่นกันจ้าเตง <laughs> ดิฉันทำไมอย่างนั้นพี่อุ้ยนะ เดี๋ยวนะจูทำเสียงแบบนี้ก่อนนะคิดถึงเหมือนกันนะเจงแบบนี้เลยนะคะ ทำไมมันถึงไม่โฟกัสไม่ชัดอ่ะมันจะเบลอๆนะทุกคน มันจะยัง เดี๋ยวนะ จูนึกออกแล้ว เดี๋ยว รู้สึกการไลฟ์ครั้งแรกรู้สึกมันจะชัดนะ เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่าใช่มันจะมีการปรับความละเอียดเนาะของการขึ้นไลฟ์ได้ใช่ไหมคะ ครั้งรู้สึกเหมือนจะเป็นการปรับไปแล้วนะประมาณนั้นนะครับจุใช่ไหมประมาณนี้เลยใช่ไหม จุทำเสียงได้ถูกต้องเลยใช่ไหมคะ <laughs> ใช่ไหมคะ ที่เห็นที่เกมนี่คือช่องของใครคะเนาะจูจำไม่ได้อ่ะอรมนี่คือแปลว่าอะไรคะน้องหนูสวัสดีจ้าสวัสดีครับพี่จูน้องหนูก็เข้ามานะคะมาดูพี่จูตกร้านใช่ไหมคะ <laughs> น้องหนูเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็พี่อุ้ยทักทายหยานด้วยนะจ๊ะสารทักทายพี่หนูค่ะพี่หนูปรับความละเอียดความแรงของเน็ต เหรอคะ ไม่ปกติมันจะมีการปรับในตัวของหน้า YouTube อะ ปรับหลังบ้านอะมันจะมีให้ปรับก่อนได้ใช่ปรับความละเอียดของการไลฟ์นั้นๆค่ะน้องซัน ในตัวในหน้า YouTube นะใช่แต่ถ้าเกิดสมมุติเราไลฟ์กับตัวของแอปอื่นอะมันก็จะปรับตามความละเอียดของกล้องและความแรงของเน็ตใช่ปะแต่คือไม่ว่าพี่จะขึ้นอันไหนก็ตามแต่ ถ้าไม่ได้ไปนั่งในครัวนะถ้านั่งตรงนี้นะคือความแรงของอินเทอร์เน็ตคือใช้ Wi-Fi บ้านนั่นแหละก็คือค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะอะไรประมาณนี้แต่ก็ไม่รู้นะออนอุมาออนเหรอจ้าสวัสดีจ้าออน โทษทีอันนั้นเป็นเขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกอะไรรีวิวด้านหน้าเนาะแล้วก็เข้ามาออนคือเพื่อนจู้สมัยตอนที่เรียนอยู่สตรีปากพนังคือตอนที่อยู่นครเลยนะจำได้ยังจำได้คือบางทีพอถ้าเกิดสมมุติใช้ชื่อนี้เข้ามาออนจู้จำไม่ได้ออนสบายดีเนาะตอนนี้ที่เมืองไทยเดี๋ยวจู้พูดใต้กับเพื่อนก่อนนะออนบายดีไหมตอนนี้ประวัติศาสตร์เขาก็แบบที่ประเทศไทยเนาะเขาก็ใช้ไอ้การปิดอะไรนะปิดเมืองแล้วเหมือนกันนะคือลักษณะของการ ไม่ออกไปนอกบ้านแล้วก็ไม่ อะไรนะไม่ไปในที่ชุมชนเนาะก็คือที่เมืองไทยก็ใช้มาตรการเดียวกันแล้วเนาะตัวยังไงก็ตามแต่คือยอดของที่เนี่ยมันยังขึ้นสูงมากไงก็คือมันยังแบบเนาะอิตาลีคือยอดเยอะมากค่ะยอดเยอะมากๆเลยเนาะ เพื่อนตอนห้องใช่ค่ะมาเล่นด้วยค่ะตอน <laughs> อ๋อพี่อุ้ยคืออยู่ห้อง3/8ด้วยใช่ไหมจ๊ะคือมันจะเป็นแบบคือเป็นรุ่นๆอะเนาะอย่างรุ่นจูเนี่ยคืออยู่ห้อง8ใช่ไหมเราก็จะมีชื่อรุ่นของโรงเรียนที่เรามีกลุ่มเลยก็คือกลุ่มของสตรีปากพนังห้อง3/8อะไรประมาณนี้ค่ะพี่อุ้ยเพื่อเป็นการจำง่ายๆเนาะจ้านางย่าง หนังเย็บแมสแจกประชาชนในพื้นที่ทางวันนี้ เดี๋ยวนะ ก็คือบ้านเรามันจะมีแจกแมสแจกอะไรด้วยใช่ไหมคะอาแนนอยู่3/1ค่ะสายวิทย์ใช่ไหมจ๊ะโอ้เด็กวิทย์ใช่ไหมจ๊ะ แต่ที่โรงเรียนพี่จุ๊กก็ไม่ได้มีแยกเป็นสายๆนะคะตอนนั้นก็คือเป็นแยกคือ รู้สึก ตอนนั้นที่เราเรียนมันมีทั้งหมด11ห้องใช่ไหมออนคือเด็กเยอะมากอะตอนนั้นคือจำได้ว่าเด็กเยอะมากแล้วก็คือเขาไม่ได้แยกว่าเอ้ยคุณห้อง1ห้อง2 3ห้อง4แต่เขาแยกเลยว่าลักษณะว่าเป็นการถัวเฉลี่ยไปหมดเลยอะ ไม่ได้แยกว่าห้อง1ห้อง2ห้อง3ห้อง4อะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดถ้างั้นถ้าเกิดใครอยู่ห้อง11นี่คือเป็นยังไงอะใส่ที่โหลงั้นเหรอ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมใช่ใช่เห็นไหมยังจำได้เลยแสดงว่าอุ้ยตายแล้วนี่คือย้อนอดีตไปเมื่อประมาณสัก เดี๋ยวนะให้ย้อนไปนี่คือสมัยอดีตตอนที่เดี๋ยวสิตอนนั้นม.ต้นนี่คือรออายุเท่าไหร่ <laughs> มานั่งมองแล้วแบบรู้สึกเฮ้ยตายแล้วตัวเองแก่มากเลยนะมานั่งย้อนถึงสมัยตอนมัธยมอ่ะเนาะโอ้โห น้องแนนเหมือนอาเปียกเลยค่ะ3/1ใช่ไหมคะผมเรียนในสวนทุเรียน <laughs> พี่จูชอบมากที่สุดนะจ๊ะเรียนในสวนทุเรียนสิพี่จูชอบนะคะ ผมอยู่ห้อง10ครับเรียนดีแต่เกเรอีอีอีใช่ไหมคะ <laughs> คืออย่างที่นะคะตอนนี้ออนก็ขำหัวเราะนะคะมสมัยโน้นคือจะเรียกมศใช่ไหมคะมศ1 ถึง 3นะห้อง8แล้วก็มศ4 ถึง 5นี่อยู่ห้อง4ครับจุพี่อุ้ยเรียนสายวิทย์ครับอ๋อเด็กๆสายวิทย์ใช่ไหมคะ คืออย่างตอนสมัยจุเรียนเลยนะคือเราไม่ได้มีเขาเรียกว่าตอนมต้นเขาไม่ได้มีการแยกสายใช่ไหมคะโรงเรียนแนนห้อง3 3 ถึง 11มีแต่ผู้หญิงแสบๆโอ้นี่คือหนึ่งในผู้หญิงแสบๆเลยคือน้องแนนไงตั้งแสบแล้วก็ตอนนี้คือเป็นน้องแซบแทนนะคะแนนเรียบร้อยค่ะพี่จูโอ้ยพี่จูคงพี่จูเชื่อมากๆเลยนะคะน้องแนนค่ะทับหนึ่งเด็กเก่งใช่ไหมคะ คือโรงเรียนของจุเขาไม่ได้มีการแยกแบบนั้นคือเขาจะเป็นการลักษณะถัวเฉลี่ยหมดเลยไม่ว่าคุณจะอยู่ห้องเก่งหรือไม่เก่งก็คือเขาไม่ได้มีการแยกว่าเก่งคือห้องคุณต้องไปอยู่ห้อง1ห้อง2ห้อง3ห้อง4นี้ไม่ใช่นะที่โรงเรียนจูเรียนแต่ว่าถ้าเกิดใครไปขึ้นม4ม5ม6เขาจะแยกสายแต่ไอ้นั้นแยกอะไรหรือเปล่าจูไม่รู้จูไม่ได้เรียนสาย จูไม่ได้เรียนสายตรงอ่ะจูไปเรียนสายอาชีพจูไปเรียนตอนนั้น เดี๋ยวจูไปสอบที่โรงเรียน เขาเรียก วิทยาลัยการอาชีพนครศรีธรรมราชตอนนี้เขาเรียกอะไรจำไม่รู้นะแต่ว่านั่นแหละคือไปเรียนสายอาชีพก็คือสอบเข้าสายอาชีพแล้วก็ไปเรียนที่นั่น ก็ไม่ได้ไปเรียนสายเขาเรียกสายตรงนะเขาเรียกสายอาชีพใช่ม.ปลายแยกจะใช่นี่ เด็กเรียนม.ปลายเขามีบอกอยู่นะเรียนแยกใช่นะใช่ทับหนึ่งเด็กเก่งครับผมเปียกหัวหน้าชั้นด้วยครับอุ้ยนะคะหัวหน้าเปียกมาแล้วนะคะหัวหน้าเปียกมาเลยนะจ๊ะ ห้อง3/11ห้อง11อะค่ะมีแต่เด็กแสบๆเอ้าเหรอคะน้องแนนอ๋อนั่นคือเขาแยกแบบนั้นกันเลยเหรอ แต่โรงเรียนเรานี่คือหมายถึงนี่เราพูดถึงโรงเรียนที่เราเรียนนะเป็นโรงเรียนที่อำเภอที่จูเรียน มนสวัสดีจ้าเป็นยังไงบ้างเอ่ยจูเห็นคลิปล่าสุดของมนแล้วจูเข้าไปเมนแล้วด้วยนะเนาะแล้วก็ไม่จบแต่ประสบการณ์เพียบมาร้อยก็เรียบนะพี่วัฒนาฮิวอันนี้ใช่เลยค่ะน้องแนน <laughs> มันใช่มากๆเลยนะคะน้องแนน ตอนเรียนมหาลัยเรียนคณะแพทย์ศึกษานะครับ ค่ะน้องจูก็เรียนแพทย์เหมือนกันนะคะแพทย์ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไปนะคะอีก 2-3 คำนะคะ <laughs> ใช่ไหมคะสวัสดีตลี่นะคะดีค่ะชื่อมนนะคะรู้แล้วน้องแนนใช่ไหมคะบักหลาเคยเป็นประธานโรงเรียนครับ เดี๋ยวบักหลากับดอลลาร์เรียนโรงเรียนเดียวกันเหรอ เหมือนรู้จักกันเลยอ่ะเหมือนรู้จักกันเป็นการส่วนตัวใช่ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่อุ้ยพี่อุ้ยอยากหาหมอพอดีเลยค่ะ <laughs> คุณหมอขาช่วยมาตรวจหน่อยนะคะพี่จูก็จบแพทย์นะคะน้องแนนจบแพทย์ แล้วก็เว้นไปแป๊บนึงนะคะแล้วก็มีคำว่าสยาเข้ามานะ <laughs> เป็นแบบนั้นเลยนะคะ <laughs> อ๋อพี่อุ้ยจบแต่เพศศึกษาอย่าจูอ่านผิดอ๋อขอโทษที อ๋อน้องจูอ่านผิดใช่ไหมคะพี่อุ้ยน้องจูอ่านผิดนะคะแล้วก็พี่จูใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณธนเดชเขาบอกว่าเพศไม่ศึกษาไม่ใช่แพทย์ ขอโทษทางการจูอ่านผิดนะคะครูไก่ขอโทษนะคะ ไม่ค่ะจูอาจจะอ่านถูกก็ได้แต่ว่าจูแปลความหมายคนละอย่างใช่ไหมคะ <laughs> จูอารมณ์ดี ขอบคุณมากมนจูไม่ใช่อารมณ์ดีค่ะจูคนบ้า <laughs> ครูมาแล้วพี่จูวงแตกอุ้ยตายตายครูมาแล้วนะคะตอนนี้นักเรียนทำตัวเป็นเด็กดีนะคะเดี๋ยวคุณครูเขาหักคะแนนจิตพิสัยนะคะเดี๋ยวจ้มเปิ้ลจบม.2 ครึ่งครับ ปกติแล้วเดี๋ยวนะคะ มาตอนสมัยจูเรียนเขาเรียกว่าคะแนนคือสมมุติถ้าใครเรียบร้อยอ่ะคุณครูก็จะให้คะแนนจิตพิสัยอ่ะตอนนี้ยังคงมีไหมคะคุณครูไก่นี่เขาต้องถามคุณครูก่อนนะคะอย่างสมัยแต่ก่อนคือสมมุติว่า ตอนสมัยรู้สึกเรียนมหาลัยก็ยังมีอยู่นะคะแนนจิตพิสัยอย่างเช่นคุณมาเรียนครบคุณมาเรียนแล้วก็คุณตั้งใจเรียนโน่นนี่นั่นคุณครูเห็นว่าคุณมีความร่วมมือในการเรียนอ่ะเขาก็จะให้คะแนนจิตพิสัยอีก10คะแนนจาก100อะเนาะ10คะแนนอันนี้ไม่ทราบว่าตอนนี้ยังคงมีไหมคะอันนี้จะพูดเมื่อตอนเรียน มหาลัยเมื่อตอนสัก10-15 ปีป่ะจะจบมา <laughs> จำไม่ได้กี่ปีมาแล้วไม่รู้จำไม่ได้อ่ะ มีครับเขาเรียกคุณลักษณะอันพึงประสงค์มี8ด้านครับ อ้าวเหรอคะอ๋อยังคงมีใช่ไหมคะใช่ตอนนั้นคือเป็น10คะแนนจุจะบอกให้ว่า ตอนจูเรียนอ่ะจูจะชอบไปนั่งด้านหน้าเลยนะคะชอบนั่งด้านหน้าแล้วก็ชอบไปประจะประแจอาจารย์นะคะ <laughs> ก็คือไม่ว่าครูก็ถามอะไรตอบมานะคะน้องจุจะชอบเสนอหน้านะคะยกมือถามตอบนะคะจะชอบเป็นเด็กแถวหน้านะคะแล้วก็คือแบบประมาณว่าคุณครูถามอะไรมานะคะจะชอบแบบว่าสอสระเอือกนะคะก็คือชอบจะแบบว่าตอบให้นะคะอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะจูก็เลยได้10นะคะ <laughs> อ่ะไอคะแนนอย่างอื่นนี่คือมันเราต้องทำด้วยตัวเองไงแต่ว่าคะแนนพวกนี้เนี่ยก็ใช้ความเขาเรียกอะไรคะใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะคะหาเอาเองนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่จู สวัสดีค่ะคุณฟ้าใสนะคะน้องฟ้าใสสวัสดีนะคะแม้ว่าเก่งกิจกรรมครับเรื่องเรียนมาทีหลังคือจะบอกให้เลยคนที่เก่งกิจกรรมนะคะคุณจะมีเพื่อนเยอะแล้วก็คุณจะมีสังคมที่แบบแวดล้อมด้วยเพื่อนเยอะมากนะคะอันนี้คนที่เก่งกิจกรรมนะ เก็บสมุดยัดใส่กางเกง <laughs> เก็บสมุดยัดใส่กางเกงมาเลยนะจ๊ะอันนี้เนาะแล้วก็ คุณวัฒนาทักทายครูไก่ด้วยนะคะตอนนี้ครูไก่มาแล้วนะคะเราก็ต้องสงบเรียบร้อยนิดนึงนะคะเดี๋ยวคุณครูก็จะหักคะแนนจิตพิสัยเรานะ <laughs> แล้วก็ ครูไก่ทักทายเปิ้ลด้วยนะคะ แล้วก็ฟ้าใสทักทายครูไก่ค่ะ น้องแนนทักทายคุณฟ้าใสด้วยนะคะ คุณฟ้าใสเป็นยังไงบ้างเอ่ยสบายดีไหมคะครูไก่ทักทายคุณฟ้าใสเปิ้ลไม่ชอบวิชาศิลปะเลยครับ กดไลค์ให้เลยนะครับ คุณจูรอบที่2แล้ว <laughs> คุณพี่อุ้ยจะบอกว่า โอ๊ยฉันกดไลค์กันเหนื่อยแล้วเนี่ย ฉันมาตกหานไม่รู้ตั้งกี่รอบกี่รอบเลยเนี่ย โอ๊ยเหนื่อยมากเลยนะคะ ตกได้ตกดีแท้ โอ้ยน้องเจ พี่จูตกจนเหนื่อยอะพี่จูบอกเหนื่อยมากอะพี่จูตกร้านจนเหนื่อยจริงๆ นักเรียนทำตัวตามสบายเลยครับ <laughs> นักเรียนแต่ละคนนี่คือเกรงกันไปหมดแล้วนะคะพอคุณครูเข้ามานะคะกลัวคุณครูก็จะแบบตีนะคะลืมไปครูสมัยนี้ตีไม่ได้นะคะพี่เปิ้ลแนนชอบวิชา ดุริยางค์เหรอคะ เสียเจเสียเจเสียเจมาแล้วนะจ๊ะหนุ่มป๊อปปี้สวัสดีจ้า ดูตอนไหนตกตอนนั้น เจเข้ามาแล้วพี่ช่วยตกอีกปะเนี่ยใช่ไหม <laughs> คุณจุ้ยอย่าลืมไปหาหมอด้วยนะครับ คือตอนนี้ไม่มีหมอแล้วอะค่ะ คุณวัฒนา ถ้าไปได้คือเป็นหมอผีอย่างเดียว <laughs> สวัสดีครับเสียเจหนุ่มป๊อปปี้นะคะ ป๊อปปี้ทักทายจากแนนนะคะ ป๊อปปี้ดีครับจากอาเปียกนะคะ แล้วก็คุณวัฒนาทักทายคุณเจด้วยนะจ๊ะ ก็ จุจะเล่าอะไรอ่ะ พูดถึงที่โรงเรียนนะ วิชาดุริยางค์อ่ะ มันต้องใช้ลักษณะของการอ่านโน้ตนะ ชอบขับรถพ่วงดีกว่า เปิ้ลชอบวิชาภาษาอังกฤษนะแนน โอ้ดีจังเลยคุณเปิ้ล ดีดีดี แล้วก็พี่วัฒนาไม่ใช่พี่วัฒนา พี่อุ้ยบอกว่าท่านพี่ ของอุ้ยสมัยเรียนอพหัวหน้าเด็กกิจกรรมเลยเหรอครับ จุ ถ้าเป็นเขาเรียกอะไรนะ การทำกิจกรรมเนี่ยคือการเขาเรียกอะไรนะ คนที่ชอบกิจกรรมอ่ะ จะเป็นคนที่ friendly นะ ส่วนใหญ่จะเป็นคน friendly เพราะการทำกิจกรรมมันก็ต้องอยู่กับคนรวดส่วนใหญ่ใช่ไหม แล้วส่วนใหญ่อ่ะ ใช้คำว่าไงดีอ่ะ คนมันก็จะมีบ้างอะนะ คนเก่งๆอ่ะที่แบบว่าเขาจะแบบมาทำกิจกรรมบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่อ่ะ เวลาคนที่เข้าไปเล่นเรื่องกิจกรรมเยอะ เขาก็จะแบบไม่ค่อยได้มา ไม่ค่อยได้ไปเรียนอะไรประมาณนี้นะ ก็จะแบบไม่ค่อยได้ไปเข้าห้องเรียน ก็คือจะไปซะทำกิจกรรมซะมากกว่า ภาษาอังกฤษแนนหลับทุกคาบเลย ไม่ใช่ ไม่หลับ ไม่ใช่แนนค่ะเปิ้ล <laughs> นี่ขนาดหลับนะคะน้องแนน ยังเก่งเลิศซะขนาดนี้นะ ถ้าเกิดไม่หลับล่ะคะน้องแนนขาใช่ไหมคะ ดีครับเสร็จเจนะคะจากพี่เปิ้ลนะ เจชอบขับรถพ่วงดีกว่าอย่างอื่นพี่จุ โอเคนะคะ แนนก็ชอบทำกิจกรรมค่ะพี่จุ กิจกรรมอะไรคะน้องแนน <laughs> วงเล็บใช่ไหมคะ จุดจุดจุดนะคะ กิจกรรมเข้าจังหวะค่ะ <laughs> น้องแนน น้องแนนเจ้ากิจกรรมเข้าออกใช่ไหมคะ กิจกรรมนี้ดีมากนะคะ จะบอกให้เลยนะคะ เป็นกิจกรรมที่ออกกำลังกายได้ดีเลยนะคะ นะ อันนี้พี่จุ๊กก็แนะนำนะคะ หากใครยังไม่ได้ทำกิจกรรมนี้นะคะ <laughs> คุณวัฒนาบอกว่าเด็กกิจกรรมจะมีเพื่อนเยอะ อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงค่ะ คุณพี่วัฒนา เพราะว่าคนที่ทำกิจกรรมอ่ะจะมี ใช้คำว่าเพื่อนอ่ะนะ จะมีเพื่อนเยอะ อันนี้เรื่องจริง เสียเจบอกว่าพี่เปิ้ล แต่แนนก็ได้ใช้ภาษาอังกฤษนะครับนะคะ คุณเปิ้ลว่าเนาะ คุณแนนบอกว่าน้องแนนอย่าพาออกนอกบ้าน อย่าพาออกนอกบ้าน <laughs> ไม่ได้เลยนะคะ เรานะคะจะคุยถึงเรื่องอื่นตลอดนะคะ คุณครูอยู่ใช่ๆเดี๋ยวคุณครูจะหักคะแนนนะคะ น้องแนน เพราะฉะนั้นแล้วเรียบร้อยนิดนึงนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่จูด้วยนะครับ น้องดอเล็กของเราก็ช่างน่ารักจริงๆเลยนะคะ ชอบไหมคะมาเรียนกิจกรรมเข้าจังหวะกับแนนด้วยกันเลยค่ะ น้องแนน เพราะแนนชอบ <laughs> น้องแนน น้องแนนก็บอกว่าน้องแนนชอบเข้ามากเลยนะคะขับรถพ่วงกับรถทัวร์พีจีเลยใช่ไหมคะ เสียเจว่านะ กิจกรรมเข้าจังหวะพี่อุ้ยเนี่ยชอบฟุตฟุตเลยนะครับ น้องชอบอ๋อเอาใหม่เอาใหม่ น้องจะเอามาออกเสียงใหม่ พี่อุ้ยบอกว่ากิจกรรมเข้าจังหวะเนี่ยพี่อุ้ยก็ชอบฝุดๆเลยนะคะ ชอบสุดๆเลย ชอบมาก อันนี้รู้กันนะคะ เพราะว่าฟังมาจากอาเปียกแล้วนะคะ ท่าทางพี่อุ้ยคงจะชอบมากเช่นกันนะคะ <laughs> เห็นว่าครูไก่นี่ไม่เกรด4ค่ะ <laughs> เจอนักเรียนกลุ่มนี้เข้าไปนะคะ ครูไก่บอกว่าฉันไม่ไหวแล้วค่ะ ฉันจะหักคะแนนพวกเธอหมดเลยนะคะ <laughs> เจ้าสุกับน้องแนสไปไหนนี่ อ๋อ ปกติแล้วสุเขาจะแบบช่วงเวลานี้น้องสุน่าจะทำกับข้าวนะคะ คุณวัฒนา ใช่ ส่วนแนสเนี่ยคือบางครั้งเขาไม่ค่อยว่างเดี๋ยวเขาไม่ค่อยได้เข้ามาด้วยเนาะ เพราะครูเห็นว่าแนนเก่งเรื่องข้าวจังหวะ <laughs> น้องแนน ตอนนี้คือพี่จุขำหัวเราะน้องแนนจนท้องแข็งหมดแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวต้องสอนน้อง เดี๋ยวต้องสอนน้องแนนใหม่ละ ใช่ พี่วัฒนาต้องสอนน้องแนนใหม่นะคะ เรื่องกิจกรรมเข้าจังหวะนะคะ ว่าจังหวะที่น้องแนนใช้อยู่เนี่ยจังหวะที่ถูกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าคือจังหวะแต่ละจังหวะมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วน้องแนนต้องเรียนใหม่นะคะ พี่เหมียวไปไหน come back I miss you my sis <laughs> น้องแนนทำให้พี่จูหัวเราะน้ำลายน้ำมูกน้ำลายไหลอีกแล้วนะคะ <laughs> พี่เหมียวไปไหนแล้วมาช่วยกันเรียนเข้าจังหวะกันหน่อยนะคะ ตายแล้วครับน้องแนนจนน้ำมูกน้ำตาไหลเลยนะคะ คุณครูไก่ตอนนี้คือหายไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเจอกลุ่มนักเรียนกลุ่มนี้เข้ามานะคะ เจอกลุ่มนักเรียนดีเด่นอย่างน้องแนนนี่คือคุณครูให้เกรดไม่ถูกเลยค่ะ เพราะว่าคือเรียนเก่งมากนะคะ การเข้าจังหวะคือการเรียกอะไรคะ วิชากิจกรรมเข้าจังหวะของน้องแนนคือเก่งเลิศมากมาย คุณครูก็เลยประเมินให้คะแนนไม่ถูกเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจากคะแนน100คะแนนที่ต้องให้เนี่ยจะให้คะแนน120ดีไหมคะ อะไรประมาณอย่างนั้นเลยนะ ต้องเริ่ม ตั้งแต่จังหวะสโลไปก่อนนะคะ <laughs> คุณวัฒนา สวัสดีค่ะสาวลาว สาวลาวพากิน สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้าพี่จูสวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ พี่จูตกฮานมา 2-3 รอบแล้วพี่จูก็แบบว่า มึนมากเลยค่ะ ตอนนี้คือพี่จูรู้สึกระบวมระบมระบวมไปทั้งตัวแล้วนะคะ น้องสาวลาวค่ะ แล้วก็น้องแนนแต่พี่เหมียวมาช่วยกันทำมาหากินนะคะ พี่เหมียวไปไหนแล้วก็ไม่ทราบนะคะ ตอนนี้นะ พี่เหมียวถ้าอยู่ก็เข้ามานะคะ ตอนนี้คือเราจะเริ่มวิชาการเข้าจังหวะกันแล้วนะคะ <laughs> เราจะมาไปจบที่แทงโก้นะคะ น้องแนน <laughs> เดี๋ยวนะคะ ทุกคนเคยเรียนวิชาไอ้นี่กันไหมคะ เพราะว่า เขาเรียกอะไรนะคะ วิชา ตอนนี้เขาใช้คำว่าวิชาอะไรอ่ะ คือแต่ก่อนมันก็คือใช้คำว่าวิชาลีลาศปะ ที่จะมีหลายๆหลายๆท่าหลายๆสเต็ปอะเนาะใช่ไหม ถ้าทางคุณวัฒนาเก่งนะเนี่ย <laughs> ใช่ไหม คนงาม น้องน้ำ น้องน้ำ เดี๋ยวสาวเราชื่อน้องน้ำเหรอคะ พี่จูเรียกถูกไหมคะ พอกลับโหมดเรียบร้อยก่อน ได้ค่ะนะคะ พี่จูเรียบร้อยตลอดเวลานะคะ น้องแนนค่ะ <laughs> น้องแนนอย่าเข้าใจผิดพี่จูนะคะ เปิ้ลไปไม่เป็นอีกแล้วนะคะ เมื่อวานก็ไส้กรอกวันนี้ก็เข้าจังหวะนะคะ <laughs> เปิ้ลงงเลยนะคะ น้องสอนดีจ้า เดี๋ยว สรุปชื่ออะไร ชื่อน้องสอนเหรอคะ น้องสาวลาว ชื่อน้องสอนใช่ไหมคะ จำผิดเปล่าวะ <laughs> น้องแนน น้องแนนมาบอกชื่อไม่รู้ผิดอีกแล้วอ่ะ เขาชื่อน้องสอน น้องสอนจำได้ละ ทำตัวเรียบร้อยนิดๆนะคะ น้องแนนนะคะ สวัสดีพี่วัฒนาด้วยนะคะ จากน้องสอนนะคะ น้องสาวลาวคนสวยของเรานะคะ สวัสดีพี่บาหยันนะคะ จากน้องสอนนะคะ พี่จำได้วันนี้ค่ะ แต่พรุ่งนี้พี่จูลืมอีกนะคะ <laughs> พี่จูปลาทองของแท้นะคะ ตอนนี้ครูไก่เข้ามาประเมินนะคะ นักเรียนกลุ่มนี้นะคะ ว่านักเรียนกลุ่มนี้จะเป็นยังไงกันอีกนะคะ แล้วก็สาวลาวก็คือทักทายพี่เปิ้ลด้วยนะคะ ทักทายคุณได้ทักทายน้องปุ๊กนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนะคะ น้องปุ๊กเหรอ ชื่อน้องปุ๊กเหรอคะ คนละสาวลาวแล้วแน่เลยโทษที <laughs> น้องแนนก็รู้จักสาวลาวหนุ่มลาวเยอะไงจนแบบตอนนี้สับสนชื่อนะคะแล้วก็พี่น้องสอนด้วยจ้าพี่แนนอ๋อชื่อน้องสอนนะคะชื่อน้องสอนเนาะน่าจะอยู่ในกลุ่มพละศึกษานะคะวิชากิจกรรมเข้าจังหวะก็จะมีเต้นลีลาศด้วยแล้วแต่ว่าครูผู้สอนจะเก่งแบบไหนนะคะ <laughs> ใช่ไหมคะครูไก่ใช่ไหมคะแล้วแต่ครูสอนนะคะว่าครูสอนจะเก่งขนาดไหนนะคะอ้าวมาแล้วนะคะจำผิดมีสาวลาว2คนใช่ไหมคะเปิ้ลชอบแต่ไม่แสดงออกครับแนนนี่ใช่ไหมคะแนนบอกน้องสอนดีค่ะนะคะเปิ้ลบอกดีครับสาวลาวนะคะชื่อน้องสอนนะแอบซุ่มนะพี่เปิ้ลเนี่ยพี่รอนะคะว่าจะเป็นอะไร <laughs> พรุ่งนี้บอกพรุ่งนี้รอนะคะว่าจะเป็นอะไรใช่ไหมคะ <laughs> น่าจำกันไม่ค่อยได้เนาะคุณเปิ้ลอย่าปกปิดครับแสดงออกมาเลยครับใช่ไหมคะคุณวัฒนาถูกต้องนะคะคือแสดงมาเลยนะคะแสดงมาเลยนะคะว่าพวกเราเป็นกลุ่มนักเรียนดีเด่นกันทุกคนนะคะในห้องนี้นะคะว่าคุณครูมาแล้วค่ะพวกเราก็ต้องเรียบร้อยกันนิดนึงนะคะ เชฟยันสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะเชฟยันที่เข้ามาแล้วนะคะเธอเจ็บมากไหมโจลี่ ขอโทษจูเจ็บมากเลยค่ะจูร้าวระบมไปหมดแล้วนะคะเชฟยันคือตกมาไม่รู้กี่รอบแล้วจูเหนื่อยมากๆเลยนะคะคือแฟนจูก็เลยมาเช็คให้นะคะระบบอยู่เขาบอกว่าไม่ใช่เป็นที่อินเทอร์เน็ตค่ะเขาบอกว่าเป็นที่ เป็นที่หลังบ้านจูนะคะเป็นที่คือระบบ อาจจะเป็นไปได้เหมือนที่อุ้มเคยบอกตอนโน้นที่เขาเข้ามานะคะว่าคือจูเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ กับใน YouTube เนี่ยไลฟ์เลยพอไม่ได้เข้าYouTube ไลฟ์เลยก็คือพอมาใช้ปั๊บเนี่ยระบบมันรวนหรือเป็นอะไรของเขาไม่รู้นะคะมันก็เลยทำให้ระบบมันไม่เสถียรสักเท่าไหร่แต่ว่าอย่างกรณีจุใช้ อะไรนะใช้เมื่อวานจุใช้ StreamYard ขึ้นไม่ตัดเลยมีหมุนนิดๆพอหมุนสักแป๊บนึงมันเหวี่ยงๆใช่ไหมคะแล้วมันก็เข้าต่อได้ไม่หลุดแต่พอใช้ในพี่ป้ามี่สวัสดีค่ะเข้ามาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ เชฟยันทักทายทุกคนด้วยนะคะไม่เว้นแม้แต่คนเดียวนะคะเชฟยันทักทายทุกคนนะคะยกเว้นเจ้าบ้านนะคะ <laughs> มุกนี้จูใช้มาจูแซวเล่นเชฟยัน จูไปใช้กับบ้านอื่นนะแบบจูแซวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะแล้วก็ เนี่ยค่ะจูก็เลยว่าไม่รู้มันเป็นที่ระบบใน YouTube เองหรือว่าแต่ถ้ามองนะคะเพราะว่าตอนที่มีปัญหาปั๊บเขาก็เลยแบบเข้ามาเช็คที่ในระบบของอีกเครื่องหนึ่งเขาบอกว่าระบบมันยังโอเคนะ Wi-Fi แต่ว่า มันมาใช้ YouTube ตรงนี้มันก็หลุดอ่ะ ก็เลยไม่รู้เหมือนกันนะคะก็ลบให้ละเด้อพี่จูขอบคุณมากๆเลยนะคะน้อง นะคะน้องสาวลาวเห็นไหม <laughs> พี่จู พอพูดน้องสอนนี่เห็นไหมพอพูดแป๊บเดียวพี่จูลืมชื่อแล้วอ่ะน้องสอนค่ะเนาะแล้วก็น้องหยานทักทายเชฟยันด้วยนะคะ ปามี่ทักทายน้องแนนค่ะแล้วก็น้องสอนทักทายเชฟยันนะคะทักทายปามี่แล้วก็ปามี่ทักทายเชฟยันนะคะวันนี้ทุกคนนะคะแล้วก็น้องหยานทักทายปามี่ด้วยมาให้ไวเลยพรุ่งนี้ใช่ไหมคะสวัสดีแล้วก็สวัสดีครับคุณบาหยานจากคุณวัฒนานะคะแล้วก็น้องแนนทักทายพี่เชฟยันด้วยนะคะจากน้องแนนคนสวยส่งจุ๊บๆให้เลยนะคะแล้วก็ป้ามี่ทักทายแอปเปิลด้วยนะคะน้องแนนทักทายป้ามี่ค่ะ แล้วก็ป้ามี่ทักทายคุณวัฒนานะคะ คุณวัฒนาก็ให้หัวใจมาเลยนะคะ3ดวงเลยนะคะจากสวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะแล้วก็พี่เปิ้ล พี่เปิ้ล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 ทักทายป้ามี่ค่ะป้ามี่ทักทายน้องแนนนะคะสาวน้องสอนก็ยิ้มนะคะเป็นหลายคนจ้าทนทนเอาเด้อ <laughs> มันตกร้านจนน้องจูระบมไปหมดแล้วนะคะคือเลิกไลฟ์ไปนี่คือน้องจูคงจะคอหักแบบหลังช้ำไปเลยนะคะเชฟยันนะฟังเด้อประจูผมไปก่อนขอบคุณมากเลยนะคะเพราะเดี๋ยวอาเปียก็จะขึ้นไลฟ์แล้วนะคะก็จะขึ้น 6:30 เมืองไทยเนาะ บายค่ะอาขอบคุณมากๆเลยนะคะอาเปียค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะเป็นอาที่น่ารักคนหนึ่งเนาะ คุณจูพูดเก่งขนาดนี้หายใจทันหรือเปล่าคะเนี่ยหรือว่าหายใจทางผิวหนัง <laughs> ครูไก่คะ ปกติแล้วน้องจูไม่ได้หายใจนะคะนะถ้าเกิดทุกคนเห็นคือน้องจูไม่ได้หายใจเลยนะคะ <laughs> น้องจูหายใจทาง